รณรงค์ ยกเลิก112นะครับ เพราะว่า มาตรา112เนี่ย เป็นการปิดกั้นสิทธิเสรีภาพของประชาชน นะครับ
เราเป็นพี่น้องในครอบครัวประชาธิปไตย ดังนั้นเราไม่มีวันที่จะทอดทิ้งกัน
ถูกคัดค้านการประกันตัวหรือไม่ก็ถูกคัดค้านการประกันตัวการถูกคัดค้านการประกันตัวของเพนกวินเกิดจากอะไร นะครับเกิดจากการกระทำของเขาเองนะครับเขายังคงหลังจากออกมาโอ้โหยิ่งใหญ่ใหญ่โตโมโหลานโอ้ยโมโหระทึก ไม่ใช่ธรรมดานะฮะมโหระทึก ใหญ่โตมโหฬารเป็นคนที่ใครแตะต้องไม่ได้อ้างทัดเทียมเสมอภาคอ้างยุติธรรมอ้าง democracy ประชาธิปไตย นะครับแต่สุดท้ายนะก็โดนข้อกล่าวหาสารพัดสารเพเต็มไปหมดรวมทั้งหมดทุกคนเนี่ยมากกว่า300คดี ปลายทางชีวิตของเพนกวินจะเป็นนักการเมืองได้ไหมเป็นข้าราชการได้ไหมฟันธงเป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เลยนะ ยกเว้นแต่จะมีการนิรโทษกรรม นะครับแล้วก็จะมีกฎหมายอย่างอื่นที่จะมีการยกเลิกแต่ตอนนี้เป็นไปไม่ได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเกี่ยวข้องกับม็อบ3นิ้วนะครับบางคนก็ไปตั้งเป็นม็อบ3กีบ นะครับหลังจากที่แกนนำต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ้งไม่ว่าจะเป็นเพนกวินไม่ว่าจะเป็นสมยศ นะครับและแกนนำคนอื่นได้รับการประกันตัวออกมาซึ่งการได้รับการประกันตัวออกมานั้นปรากฏว่าก็มีเงื่อนไขในการประกันตัวว่าจะไม่ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายการกระทำความผิดซ้ำๆอีก นะครับปรากฏว่าหลังจากที่มีการประกันตัวออกมาแล้วเขายังคงทำกิจกรรมแบบนี้ครับ
รณรงค์ ยกเลิก112นะครับ เพราะว่า มาตรา112เนี่ย เป็นการปิดกั้นสิทธิเสรีภาพของประชาชน นะครับทำให้ ประชาชนเนี่ย ไม่สามารถมีส่วนร่วม ทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการรณรงค์ ให้มีการแก้ไข มาตรา112ให้เป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้น
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ตอนนี้มีฝากบอกมาว่าตอนนี้อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็มียืนเหมือนกันค่ะอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ตรงนั้นณตอนนี้เลย
คือการต่อสู้ของประชาชนครั้งนี้มีหมุดหมายที่สำคัญนะและเป็น เรื่องที่ ผมเองต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้มายืนหยุดขัง ได้มามีส่วนร่วม ต่อการที่จะ เรียกร้องความเป็นธรรม เรียกร้องสิทธิเสรีภาพให้กับพวกเราที่เป็นนักโทษการเมืองนะครับ
เป็นประมาณ ร่วม 3-4 เดือนได้นะฮะก็จะให้ดูกันให้มวลชนได้หายคิดถึงนะครับ ประชาชนวันนี้ฮะอย่าลืมพิมพ์คำว่าปล่อยเพื่อนเรานะครับ เป็นกำลังใจครับแล้วก็ท่านใดเข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามเพจของเราด้วยครับ นะฮะน้องก็นะฮะตอนนี้ท่านผู้ชมช่วยกันพิมพ์คำว่านะฮะเป็นกดไลค์กดหัวใจคนละ1ดวงนะครับ
จำทั้งพี่อานนท์พี่ไม้พี่นุ๊กและทุกคนไม่เคยทอดทิ้งผม เป็นน้องเล็กสุดในเรือน ผมเป็นน้องเล็กสุดในเรือนจำ ในบรรดามหาลัยลาดยาวที่เข้าไปด้วยกัน และพี่ๆทุกคนก็ดูแลผมเป็นอย่างดีวันนี้ผมออกมาแล้ว แต่พี่ๆของผมยังอยู่ในนั้น เราเป็นพี่น้องในครอบครัวประชาธิปไตย ดังนั้นเราไม่มีวันที่จะทอดทิ้งกัน และตราบใดที่พี่อานนท์พี่ไม้ ยังไม่ได้รับอิสรภาพ ผมก็ต้องต่อสู้อยู่เช่นนี้ต่อไป นะครับผม หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในวันที่1 มิถุนายนนี้ ศาลยุติธรรมจะคืนสู่สามัญสำนึก ศาลยุติธรรมจะไม่มีการเลื่อนการไต่สวน แล้วก็ จะกลับเข้าสู่หลักการแห่งกฎหมายนั่นคือ การคืนอิสรภาพ ให้กับผู้ที่เรียกร้องเสรีภาพ เพราะมันต้องเป็นบรรทัดฐานสากล ว่าใครที่ต่อสู้ เพื่อเสรีภาพ ไม่ควรจะถูกลิดรอนเสรีภาพ
กิจกรรมที่เขาทำไปก็เป็นกิจกรรมที่ไปยืนกดดันหน้าศาลอาญาเพื่อทำการปล่อยตัวเพื่อนเขาที่เหลือ ซึ่งล่าสุดอานนท์นำพาก็ป่วยโควิด -19 และอีกหลายคนซึ่งเป็นแกนนำป่วยโควิด -19 รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับธรรมศาสตร์ก็ให้การรักษาคนเหล่านี้ นะครับขณะเดียวกันยังมีแกนนำที่ ยังไม่รับการประกันตัวก็เป็นแกนนำตัวเล็กๆนะครับที่โดยส่วนใหญ่ไม่ได้รับการประกันตัวก็ปรากฏว่ายังคงอยู่ในเรือนจำในเรือนจำมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เป็นจำนวนมากเกิน 10,000 รายเข้าไปแล้วแต่สถานการณ์หลังจากที่ เริ่มมีการตรวจนะครับคัดกรองในเชิงลึกแล้วก็ปรากฏว่าในเรือนจำก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ตอนนี้หลังจากที่รับการประกันตัวมานะครับเพนกวินก็โพสต์ข้อความดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์โดยท่านใหม่ นะครับ หม่อมเจ้าพันเอกจุลเจิมยุคน ก็ได้มีการโพสต์ข้อความว่าอยากให้ศาลเรียกตัวอาจารย์พ่อแม่ของเพนกวินมาทำการสอบปากคำและก็ทำการถอนประกันตัวซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ทราบว่านะครับ ศาลได้มีการออกหมายเรียกบุคคลดังกล่าวนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยที่เป็นนายประกันเข้ามาสอบสวนเรื่องกรณีการถอนประกันตัวของเพนกวินแล้ว นะครับนอกจากนี้มีกลุ่มผู้จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ไปยื่นต่อศาล นะครับ <coughs> เพื่อที่จะขอถอนการประกันตัวของเพนกวินอีกกลุ่มหนึ่งก็กำลังจะไปนะครับก่อนนั้นจำไม่ผิดก็เป็นคนผู้สมัคร ของพรรคพลังประชารัฐก็ไปยื่นต่อศาลให้เรียกร้องให้มีการถอนการประกันตัวนะครับแล้วก็มีประมาณ3กลุ่ม นะครับที่ไปเรียกร้องให้มีการถอนการประกันตัวของเพนกวิน และแกนนำคนอื่นๆฮะที่ปรากฏว่าละเมิด นะครับเงื่อนไขของศาลในการปล่อยตัวเป็นการชั่วคราวแต่การเคลื่อนไหวของเพนกวินครั้งนี้ไม่ได้มาคนเดียวฮะมากับแม่ด้วย ที่ผ่านมาแม่ของรุ้ง นะครับก็ถูกออกหมายเรียกเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาหลังจากที่ไปประท้วงกดดันศาลละเมิดพรกฉุกเฉินละเมิดพรบความมั่นคงนะครับแล้วก็ละเมิดพรบควบคุมโรคขออภัย นะครับและจากนั้นก็ ตอนนี้มีการออกหมายเรียกเพื่อแจ้งข้อกล่าวหานะครับสังเกตให้ดีฮะ ทั้งกรณีที่เกิดขึ้นจะมีแม่ของแกนนำทั้งสองคนนั้นไปร่วมด้วย จุดจบของเพนกวินจะเป็นยังไง เรื่องของเพนกวินเนี่ยเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หลังจากติดคุกไปก็ปรากฏว่าไม่สามารถจะจบการศึกษาได้ นะครับไม่สามารถจะทำการเข้าสอบเข้าเรียนได้ตามปกตินั่นหมายความว่าเขาก็จะเป็นคนที่จบการศึกษาช้ากว่าปกติถ้ายังคงเรียนต่อนี่คือประการแรก เรื่องของเพนกวินถ้าจะมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมือง นะครับคงยากละ อายุน้อยร้อยคดีนะครับที่สำคัญก็คือเพนกวินเป็นคนเดียวในแกนนำคนอื่นๆเนี่ย นะครับที่ปรากฏว่า เขาเนี่ยถูกศาลตัดสินเป็นบุคคลที่เด็ดขาดนั่นหมายความว่าเคยถูกจองจำมาแล้วในข้อหานะครับที่เกี่ยวข้องกับการขึ้นไปอ่านแถลงการบนศาลนะครับดูหมิ่นศาลละเมิดอำนาจศาลเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าศาลจำคุกเป็นเวลา1เดือน นะครับเห็นว่าเป็นเยาวชนเป็นเด็กก็ลดโทษให้นะครับ15 วันโดยไม่มีการรอลงอาญาเพนกวินจึงเป็นคนเดียวฮะซึ่งเคยเป็นนักโทษเด็ดขาดมาก่อนซึ่งจำคุกไปแล้ว15 วัน ตามคำพิพากษาของศาล นะครับอย่างไรก็ตาม นะครับคดีของเพนกวินจบหรือยังหลังจากการได้รับการประกันตัวยังไม่จบ นะเพนกวินยังต้องเดินขึ้นศาลนะครับถูกคัดค้านการประกันตัวหรือไม่ก็ถูกคัดค้านการประกันตัวการถูกคัดค้านการประกันตัวของเพนกวินเกิดจากอะไร นะครับเกิดจากการกระทำของเขาเองนะครับเขายังคงหลังจากออกมาโอ้โหยิ่งใหญ่ใหญ่โตโมโหลานโอ้ยโมโหระทึก ไม่ใช่ธรรมดานะฮะโมโหระทึก ใหญ่โตโมโหลานเป็นคนที่ใครแตะต้องไม่ได้อ้างทัดเทียมเสมอภาคอ้างยุติธรรมอ้าง democracy ประชาธิปไตย นะครับแต่สุดท้ายนะก็โดนข้อกล่าวหาสารพัดสารเพเต็มไปหมดรวมทั้งหมดทุกคนเนี่ยมากกว่า300คดี ปลายทางชีวิตของเพนกวินจะเป็นนักการเมืองได้ไหมเป็นข้าราชการได้ไหมฟันธงเป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เลยนะ ยกเว้นแต่จะมีการนิรโทษกรรม นะครับแล้วก็จะมีกฎหมายอย่างอื่นที่จะมีการยกเลิกแต่ตอนนี้เป็นไปไม่ได้ นะครับเพนกวินก็หมดอนาคตแล้วที่ผ่านมาจตุพรพรหมพันธ์ เคยพูดเตือนแกนนำว่านะครับการเคลื่อนไหวของพวกเขาเนี่ยจะส่งผลทำให้ไม่ตายก็ติดคุกนะครับไม่อย่างนั้นก็ต้องหนีมีทางเลือกอยู่3ทาง เพนกวินพร้อมแกนนำคนอื่นๆนะครับก็มีทางเลือกอยู่3ทางฮะไม่ตายติดคุกแล้วก็หนีหลายคน หลบหนีไปอยู่ต่างประเทศนะครับมีรายงานว่าฟอร์ดมีรายงานว่าจานิวนะก็ออกไปยังต่างประเทศไปหลบหนีอยู่ใน ทางมาเลเซียเป็นที่เรียบร้อยสถานการณ์ในมาเลเซียก็ปรากฏว่าประกาศล็อกดาวน์ขณะที่ผมอ่านข่าวอยู่ตอนนี้ นะครับเพราะว่าการแพร่กระจายโควิด -19 กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองทางออกของเพนกวินหรืออนาคตของเพนกวิน จุดจบของเขาก็จะมีทางออกอยู่3ทาง ไม่ตายติดคุกหรือหนี แต่ทางออกน่าจะเป็น2ทางแรกมากกว่า ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติ ปล่อยไตรรงค์โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน